น่าจะลื่นมากเลยนะครับเนี่ย ว้าย
ขอโทษจริงๆเด้อพาหลง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาครับ โอ้ อาป๋าขึ้นเลย
ครับ
นั่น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  นั่น โอ้จุดนี้มีความสวยงามนะครับเป็นลงเนินนะครับ เป็นการผ่าตัดนะครับ ของภูเขา จากนี้ไปเราก็จะเจอ ทางลูกรังนะครับเป็นระยะระยะนะฮะ เป็นเส้นทางลงภูเขานะครับ โอ้สวยงามครับสวยงาม อ่าเราเริ่มที่จะเจอ ทางลูกรังแล้วนะครับตอนนี้ อ่าน่าจะเป็นทางลูกรังแล้วก็ ทางลาดยางสลับกันนะครับ โอ้นี่เป็นสะพานนะครับ โอ้สวยมากครับคลองที่นี่สวยมาก โอ้คลองสวยมากครับ สวยมากๆสวยมากๆ นี่ก็จะเป็น จุด รถปลานะครับ นี่ โอ้คลองสวย ตอนนี้กำลังจอดรู้สึกว่าน่าจะรอสมาชิกนะครับ ข้างทางนี่ก็จะเป็น ไร่มันสำปะหลังนะครับนี่โอ้โห ตรงโน้นก็จะเป็นภูเขาแล้วก็จะมีเมฆนะครับลอยตอนนี้ฝนตก โปรยปลายนะครับตก ตกไม่แรงนะครับกำลังดีนี่ก็เป็นสมาชิกนะครับของเราที่ กำลังพักพักอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> อ่านี่ครับพาหนะของเรานะครับ V-Strom หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที นะฮะ โอ้บรรยากาศสุดยอดนะครับตอนนี้ เดินทางกันต่อ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับคงจะถึงที่หมายของเรานะครับ น้ำตกเซฟองไลนะครับ เซฟองไล ก็เป็นวิวนะครับสองข้างทาง จะมี ไร่มันสำปะหลังนะครับไร่มันนะ โอ้สวยสวย อันนี้ก็เข้ามาเส้นไปยังหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านของพี่น้องลาวใต้นะครับ ไม่รู้ว่าเมืองอะไรนะครับ แถวนี้จะส่วนมากนะครับจะปลูกมันสำปะหลังนะครับ โอ้ นี่ครับวัวอยู่กลางถนนเลยฮะ โอ้ ด้านบนภูเขานะครับ ในเห็นหมอกนะฮะ สวยๆครับ ตอนนี้ฝนจะเริ่ม โปรยลงมาสักนิดแล้วนะฮะ นานะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ พี่น้องชาวลาวนะครับก็ตอนนี้กำลังดำนานะครับดำนา วิถีชีวิตนะครับของเรา ชาวลาวใต้นะครับ เขาก็ยังหานะครับ เอาละครับตอนนี้ เราจะถึงเขต เทศบาลแขวง อัตตปือนะครับ เทศบาลแขวงอัตตปือนะครับ อ่านี่ครับเป็นเส้นทางไปน้ำตกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นทางลูกรังนะครับอย่างเดียว รู้สึกว่า หลุมบ่อจะเยอะมากเลยนะฮะ โอ้นี่ครับคือเส้นทางนะครับ ลื่นครับลื่น จะบอกว่า อ่าขรุขระมากนะครับขรุขระมาก นี่ก็เป็นสะพานนะฮะ โอ้ครับหนทาง หารือโหดมากเลยฮะ และก็รู้สึกว่าจะเป็นเส้นทางนี้จะไปอีกไกลเลยนะครับ โอ้โหครับ ทรหดมากครับทรหดมาก จากตรงนี้ไป หวังว่าคงจะเป็นทางดีนะฮะ รู้สึกว่าจะลาดยางแล้วนะฮะ โอ้ รู้สึกถนนจะดีแล้วนะฮะ อ่าโทษครับ อ่าเมื่อกี้เห็นรถกลุ่มรถไปนี่อยู่ปะไปนานหรือยัง
กายแล้วเด็
ไปว่างขั้นนี่ปะ
บางอย่างเนี่ย
โอ้ นะครับ เราน่าจะ ไม่รู้ว่าใกล้ถึงหรือยังนะครับตอนนี้ ว้าว ลื่นครับลื่น ไม่รู้ว่าเมืองอะไรนะฮะ ตอนนี้เราเลยเมืองสนามชัยมาแล้วนะครับ อีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรก็จะไปถึง น้ำตก เซปองไลนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าตรงนี้เป็นอะไรนะครับ เป็นโรงเรียนหรือเปล่า น่าจะเป็นโรงเรียนนะครับ แล้วก็เป็น เป็นหมู่บ้านนะครับ อ๋อ น่าจะเป็นบ้านที่ทางรัฐ จัดให้ที่มีน้ำท่วมหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ครับเดินทางต่อ นี่ครับก็เป็นสะพานข้ามคลองนะครับ ข้ามห้วย รู้สึกว่าอยู่สปป.ลาวนี่จะมีสะพานแบบนี้เยอะมากเลยนะครับ โอ้ด้านหน้านะครับจะเป็น ภูเขา จะมีน้ำตกเยอะมากนะครับ เนี่ยเราจะมองเห็นเป็นน้ำตกเลยนะครับอยู่ ระหว่างทางนะครับระหว่างทาง จะมีชาวบ้านนำน้ำนะครับใส่ขวด มาขาย นะครับ เรามาเจอจุดวัดใจแล้วนะฮะ วัดใจนะครับ โอ้โห น่าจะรื่น น่าจะลื่นมากเลยนะครับเนี่ยโอ๊ย ว้าย ลงไปแล้วครับหนึ่ง อ้าว โหลื่นมาก
ขนาดรถหนักยังเอาไม่อยู่เลย โอ้ยน้องขอโทษจริงๆเด้อพาหลง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษจริงๆผมตามผมตามเขาแล้วผมไม่รู้ว่าเขาเลี้ยวตรงไหน
ครับครับ เอ่อ ไหนครับป๋า โอ้โหลื่นมากเลย
ครับมัน
ว้าย เดี๋ยวนะ เอ้ยมือ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาครับ
โอ้
อาป๋าขึ้นเลย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้มันดูด
น้องครับ
มันดูดมันดูด
ลงไปข้างทางนี่ก็ได้ป่ะ
อันนี้เหรอได้คือกัน
อ๋อ อาป๋าขึ้นเลยป๋า
แล้วแล้ว
คาบเลย
เรามาผิดทางหรือเปล่า
ไม่ผิดครับไม่ผิด
เขาก็มาทางนี้เหรอ
เขาเข้าไปทางนี้แหละ ได้ไหม
โอเค
เบาๆครับเบาๆ อ่าตอนนี้หลงทางนะครับ อ่าต้องตามน้องนะครับน้องเขาจะพาไปนะฮะ ไปน้ำตกครับ
น้ำตกน้ำตกไปอีก ไปยังสิเด้อ
ข้ามสะพาน
วิทย์วิทย์สะพานแต่ก็เลี้ยวขวาไปเลย
โอ้ขอบใจขอบใจ
เออเออมันมีฝ่ายอยู่นี่
หลงทางกันครับ
เออตัวในทางเดียวกันครับเลย
อ่า โอ้ สะพานนี้นะครับแม่น้ำ นี่ครับน้องเขาจะจะบอกครับน้องเขาจะบอก อ๋อ ไอ้ตรงไปเลยเนาะ
แม่ไอขี่ไปทางใหญ่ไปเลยแล้วไปใต้บ้านไปแล้วจะเจออีกบ้านหนึ่งมันบ้านห่างค่ะเด้
โอโอเคขอบใจ
โดยโดย
โอ้โหเป็นทริปที่ ทรหดอดทนมากเลยครับ เดินทางกันต่อ เราน่าจะใกล้มาถึงแล้วนะครับ จะเห็นอยู่นะครับลิบๆอยู่บนยอดเขานะครับที่เป็นสีขาวๆ เป็นน้ำตกนะครับโอ้โหสวยงามมาก เหมือนเป็นหมู่บ้านร้างเลยนะครับ ไม่มีคนอยู่เลยครับ โอ้เป็นหมู่บ้านร้างนะครับไม่มี นี่ก็น่าจะเป็นวัดร้างนะครับ เราน่าจะมาถึงแล้วหรือเปล่า พี่ครับ พี่ครับ ถามแน่ ไปน้ำตกทางไหน น้ำตกเซปองไล
ขี่ไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวมาสิ
เลี้ยวซ้าย
ไปแซมซื้อไปเลยแล้วมันก็สิมีทางแวแล้วก็เลี้ยว
อ๋อถามคนเอาก็ได้เนาะ มีบ้านคนอยู่บ่
ไปทางนี้มันบ่มีไปทางนี้จะมี
ตรงไปไกลอยู่บ่นี่
ใช่
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาบ่
แม่
อันนี้ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
ลงไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็บัดฮอดทางตัดแล้วก็เลี้ยวขวา
โอ้โอเคโอเคที่ไปไสนี่ อ๋อขอบใจเด้อ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าคุณเนาะ โอ้จะเป็นบ้านคนหมดเลยนะครับแถวนี้ เจอแม่น้ำนะครับเราเจอลำคลองแล้วโอ้โห น้ำใสมากครับน้ำใสมากเป็นโขดหิน อ่ะ น่าจะใกล้แล้วล่ะฮะ เส้นทาง ต้องดูนะครับไปถึงนี่จะสวยแค่ไหนเพราะว่า เส้นทางนี่ฮะหรือโหดมากเลยฮะ สำหรับรถทัวริงนะครับแต่ถ้าเป็นวิบากก็ สบายนะฮะ น่าจะใกล้แล้วนะฮะ รู้สึกจะเป็นสวนมันสำปะหลังนะครับแทบทั้งนั้นเลย เส้นทางไปยังน้ำตกนะครับ เอาแล้วสิครับ เลี้ยวขวา แคบเลยนะครับทีนี้ โอ้ย
โอ้
อ่ะปะ ไปนั่นไปก่อน เข็นไปก่อน
โอ้ยรีบรีบ
หนักเลยมั้งครับนี่
เป็นยังไง
เป็นไรมั่งครับ
ของเราสตาร์ทติดไหมลองสตาร์ทดิ
เหมือนมัน โอ้โห
เป็นไงบ้างถนนหนทาง
เป็นทริปที่ฮาลือโหดมากเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มบิ๊กไบค์ไหมครับ
ข้างในไม่มี
อ้าวไม่มีเหรอ
ไม่มี เขาไปอีกไอ้ไอ้ตาดหนึ่งป่ะไอ้ตาดพระตรงเนี้ยข้างๆเนี่ย
อ้าว
ยังไม่เห็นนะ
ไม่เห็นใครเลยเหรอครับ
ใช่แล้วพี่ไปมายังไงเนี่ย
ก็นัดกันมานี่เหรอฮะ
อ๋อ
โอเคครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับครับเขาน่าจะแวะอีกน้ำตกอีกอันหนึ่งไปยังอ่ะ
ยังครับอยู่ตรงไหนพี่
เลยไปนี่นิดนึง ตอนนั้นจะใหญ่กว่านี้นะน้ำตก
เอาละฮะ
ครับ ตาดพระ
เออเขาไม่ได้มาตรงนี้นะ
ก็ถือว่ามันไม่มีรอยไม่มีรอยมอเตอร์ไซค์อ่ะ
เอาเอาออกให้หน่อยได้ไหมครับเนี่ยมันต้องออกยังไง หรือเอาใส่
โอ้โห เพราะว่าตรงนี้ไม่มีกลุ่มเราเลยครับ
นั่นสิ
อืม
ผมว่าเรากลับไป ไอ้นั่นดีกว่า
ครับครับ
ก็ไปตามทางของเรา
เออ ไปนั่งรอเลยครับ
ตรงไหน
ตรงไหนก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวผมพานั่งไป
แข็งไหม
น่ะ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  น่ะ สงสัย ผมว่าเรากลับปากปากเซเลย อ่ะเดี๋ยวลองดูครับมาได้ไหม ลองขับมาได้หรือเปล่า เบาๆไปนะฮะเบาๆไป
เบรกงอ
ออกไปเลยไหมครับ
ออกเลยครับออกเลย
ฮะ โอ้โหเพิ่งมาเลยเนี่ย
ครับ
โอ้ไปกินข้าวมาหรือเปล่า
เขามีที่พักกินข้าวให้ไง
ฮะ โอ้ เออเข้าไปทางในพุ่นอ่ะ สงสารแกมากเลยรถล้มสามครั้ง
เหรอ
เออ
เป็นไงบ้างอ่ะ
ไม่เป็นไรแต่ปี๊บหลุด
เหรอ
ครับ ฮะ ขึ้นบ่ได้ครับ มันลื่น ฮะ ฮอน อันนี้คือเขาที่ไปใส่ขึ้นนี่บ่ครับ โอ้
เอาพากันมาแต่ใส่คือพากันหาอยู่
กลับพากันมานี่เลย
ฮะ บริเวณหมูกินเขา
บ่บ่บ่
โอ้พากันเลยมา
อ่าอ่า
ไปไปเข้าไปเลยครับ
ไปป๋าเข้าไปพักก่อน ให้เข้าให้เข้าครับ
ไปเข้าครับไปเข้าไปเข้า
อ่า
เคลียร์แล้ว ตรงอย่างเดียวนะพี่
ป๋าแกเหนื่อยมากไม่ไหวแล้วอ่ะ อ่า
ถอดหมวกกันพี่เดี๋ยวเป็นลม
ถอดหมวกถอดหมวกก่อนป๋ากินน้ำกินน้ำก่อน เดี๋ยวผม
เริ่มหมดแรงแล้ว
เดี๋ยวผมไปต่อก่อน
ฮะจะไปไหน
ลงข้างล่าง